สวัสดีครับผมชนะของสุดเดชนะ วันนี้ก็เนื่องจากที่เราได้ตัว Yamaha AT เก้าร้อย บวก UR สามสิบสาม นะฮะ เอ่อ Yamaha อีกแล้วนะ <laughs> ตอนนี้มันก็เลยมีข้อเปรียบเทียบมันเกิดขึ้นนะฮะ ระหว่างเจ้าเนี่ย AT เก้าร้อย แล้วกันนะ ไม่ต้องพูดถึง Yamaha แล้วกัน AT เก้าร้อย บวก UR สามสิบสาม กับ RIWORAL Q ยี่สิบสี่ อันไหนจะดีกว่ากัน หรือว่าอย่างไรมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างก็แล้วกันนะเดี๋ยวเราจะมา test กันคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็เอาเป็นเรื่องของ voice แล้วกันนะครับ vocal นะครับร้องเพลง เดี๋ยวผมจะร้องเพลงสักท่อนหนึ่ง แล้วก็จะใช้วิธีการเหมือนกันหมดนะฮะในการอัดเสียงเข้าไปใน Cubase แล้วก็จะทำการ export ไฟล์ในรูปแบบที่ไม่มีเอฟเฟกต์เลยนะฮะก็คือเปิดอย่างไรก็เท่าไหร่ก็เท่านั้นประมาณนั้นถ้ายินเสียงเท่าไหร่ก็ตามนั้นเลยไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมก็คือดิบๆนั่นเองนะฮะแล้วก็อีกอันนึงก็จะทำเป็นแบบ mixing แต่ว่าจะ mix ให้เหมือนกันเลยนะฮะก็คือใช้ตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่าตัวเอฟเฟกต์อะไรที่เป็น reverb นู่นนี่นั่นเข้ามาให้เหมือนกันนะฮะว่าเสียงของ RIWORAL กับเจ้าเดี๋ยวคนนึกภาพไม่ออกไอ้ RIWORAL กับ Yamaha คืออะไรวะ <laughs> อ่ะนี่ RIWORAL นะฮะ Q ยี่สิบสี่ เป็นอย่างนี้นะ ส่วนนี้ Yamaha Yamaha เรียกว่า Yamaha ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะ Yamaha UR สามสิบสาม นะ ก็ตัวนี้เป็น Type C แล้ว ตัวนี้ยังเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ อยู่นะฮะนี่รุ่นเก่า อันนี้รุ่นใหม่นะฮะเป็นไง หน้าตาต่างกันอยู่นิดหน่อยนะฮะ ก็มีช่องเสียบอยู่คล้ายๆกันนั่นแหละวิธีการนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาอัดเสียงเข้าไปใน Cubase แล้วเนื่องจากจะได้ไม่มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไร การได้เปรียบเสียเปรียบ เราจะใช้ไมค์ของเจ้านี่แหละ ไมค์ของ Yamaha Yamaha นี่แหละ <laughs> Yamaha Yamaha นี่ไมค์ตัวนี้นะฮะ ก็ AT เก้าร้อย ของเขาได้แหละนะฮะ เป็นตัวให้เสียงนะ ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมัต <laughs> ประมาณนั้น อ่า เดี๋ยวผมจะร้องสักท่อนหนึ่งเพื่อไม่ให้ติดลิขสิทธิ์ <laughs> อ่ะ เสียงก็ไม่ได้เป็นนักร้องนะฮะ ก็ลองลองดูแล้วกันว่าสัญญาณที่ได้กับอะไรประมาณนั้นมันจะเป็นเช่นไรนะฮะ ใครชอบแบบไหน ชอบ RIWORAL หรือว่าชอบ Yamaha ก็คอมเมนต์บอกแล้วกันนะปะเจอกันเลย
ใครต่อใครที่มองเข้ามา มีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้ ฉันยังคงไม่มั่นใจ รู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญ เป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่มีวันยอมให้ใครมาแย่งไป ขอให้ฉันได้เก็บไว้คนเดียว ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ที่ในหัวใจเธอมีแต่ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลายโอ้ ใครต่อใครที่มองเข้ามา มีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้ ฉันยังคงไม่มั่นใจ รู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญ เป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่มีวันยอมให้ใครมาแย่งไป ขอให้ฉันได้เก็บไว้ คนเดียว ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ข้างในหัวใจเธอมีแต่ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย โอ้
ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการทดสอบเจ้า เอ่อ RIWORAL Q ยี่สิบสี่ กับ ตัว Yamaha UR สามสิบสาม <laughs> Yamaha UR สามสิบสาม ผมพูดว่า Yamaha ผมก็จะมีลุ้นนิดนึง <laughs> สองตัวนี้นะฮะ ใครชอบตัวไหนก็ ลองคอมเมนต์บอกแล้วกันนะ ว่าอันนี้สำหรับการใช้เสียงนะฮะ เสียงร้องผมก็อาจจะไม่ค่อยสม่ำเสมอนิดนึง แต่ว่า อันนี้คือพยายามจะปรับให้มันใกล้เคียงกันมากที่สุดเนาะก็เรื่องความดังความอะไร ความดังไอ้ตัวนี้ดังกว่า พอสมควรเลย ดังกว่าเยอะเลยนะฮะ แล้วก็สัญญาณรบกวนอะไรก็ แทบจะไม่ค่อยมีเหมือนกันทั้งคู่แหละนะ โอเคสำหรับการใช้ไมโครโฟน แต่ว่าเรื่องเสียงของไมโครโฟน preamp มันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะ ก็ลองคอมเมนต์บอกแล้วกันว่าใครชอบตัวไหน หรือว่าได้ยินเสียงเป็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกแล้วกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมาดวลกันเรื่องตัวอื่นอีกนะฮะ คือดวลกันใน เอาเป็นข้อของ เล่นกีตาร์หรืออะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เสียงกีตาร์ที่ได้ หรือว่าไปตีกลองหรือว่าอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวผมคิดก่อนว่าผมจะทำอะไรแล้วกัน ยัง <laughs> ไงก็ฝากกดติดตามมาแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะมีคลิปดวลกันต่อไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นดวลของเรื่องการใช้ไมค์แล้วก็เรื่องของเสียงที่เข้าไปอัดบันทึกออกมาได้ มีเอฟเฟกต์ไม่มีเอฟเฟกต์มีดนตรีไม่มีดนตรีประมาณนั้นนะ ผมก็พยายามจะตัดให้มันกระชับที่สุดก็แล้วกันนะฮะ โอเค คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามดูคลิปต่อไปแล้วกันว่าผมจะทำไปในรูปแบบไหนแล้วกันนะ ยังยังไม่บอกยังไม่บอก <laughs> โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ